สวัสดีครับอยู่กับการเกม Ark Survivor นะฮะวันนี้ครับเรามาจับตัว Giganotosaurus ครับหรือว่า Giganotosaurus นะครับก็เลเวลที่ผมเจอเนี่ย106 เลยฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยปกติมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้าง rare อยู่นะถ้าอยู่ในด้านนอกนะฮะเฉพาะใน map ไอซ์แลนด์นะและก็มักจะเกิดในบริเวณภูเขานะฮะโดยมากก็หิมะฮะผมเจอบ่อยมากเลยแต่ตรงนี้ก็มีนะฮะภูเขาแถวๆใกล้ๆหิมะเนี่ยซึ่งก่อนจะจับกันนะครับเดี๋ยวขอ set up กับดักกันก่อนนะฮะมาดูกันครับว่าเซตยังไง สำหรับตัวนี้ฮะผมขอเรียกสั้นๆว่ากิก้ากันแล้วกันนะครับสามารถทำ damage ได้ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งหินนะฮะเพราะงั้นกับดักมันก็เลยจะต้องเป็นระดับเหล็กเลยและตัวของน้องเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับก็เลยต้องใช้ระดับ Behemoth เลยฮะประตูแบบใหญ่เบิ่มๆเลยใช้เหล็กก็โคตรจะเยอะเลยเหมือนกันนะ ก็ต้องในระดับหนึ่งนะต้องยอมนะกิก้านี่ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นบอสประจำ map ตีแรงแบบโคตรๆฮะก็ต้องลงทุนกันหน่อยเอามาลองจับดูฮะตัวนี้เวล106นะครับอาจจะไม่ได้สูงมากมายอ่ะแต่มันก็ค่อนข้างแรงฮะอาจจะจับไปก่อนแล้วค่อยไปผสมพันธุ์เลี้ยงมันทีหลังนะฮะ เดี๋ยวผมจะวาง dinosaur gate ไว้เป็นแบบประมาณวงกลมอ่ะครึ่งวงกลมนะฮะก็ล้อมรอบครึ่งหลังของเบฮิมอสนะฮะเพราะว่า dinosaur gate เนี่ยก็มีความสูงในระดับเหมือนกับหน้าอกของกิก้าฮะน่าจะไม่หลุดนะ หลังจากวางเสร็จหน้าตาก็น่าจะประมาณนี้ครับ คือให้น้องเข้าไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปเฉยไม่ได้ฮะมันต้องมีกับดักให้เหยียบหยุดไว้สักหน่อยยื้อเวลาให้เราเนี่ยได้ปิดประตูนะครับอาจจะวางอันเดียวก็ได้แต่ถ้าเอา safe safe ก็วางไว้รอบๆเลยซึ่งผมอาจจะวางเยอะแยะไปหน่อยนะฮะครับมาเยอะใช้ไปตอนนี้ฮะน่าจะพร้อมแล้วรอกับดักหมีกลางออกนะครับแล้วก็ลากเข้ามาเสร็จแล้วเราก็ปิดประตูหรือว่าถ้าไปกับเพื่อนครับก็ให้เพื่อนทำหน้าที่ปิดก็ได้นะฮะส่วนอีกคนนึงครับมีหน้าที่ไปล่อฮะไปวิ่งแล้วก็ล่อเข้ามานะฮะโดยผมจะใช้ raptor ฮะ raptor นี่ก็วิธีจับแบบง่ายๆอ่ะเอาแบบง่ายๆเลยข้อดีของมันก็คือเวลานั่งเนี่ยและเวลาวิ่งครับเราสามารถยิงได้ฮะส่วนประตูครับจริงๆปิดที่หลังได้นะพอปิดปุ๊บมันจะปิดประตูให้เราไม่ต้องมานั่งกดปิดเองนะฮะมันอาจจะสะดวกกว่าหรือว่าใครอยากจะวิ่งมาปิดเปิดเองก็ได้ฮะแต่บางทีเนี่ยน้องมันอาจจะติดประตูไงการที่เอาประตูวางที่หลังมันก็ช่วยทำให้แบบว่าน้องเข้าได้ง่ายมากขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ นะครับขับ raptor ไปฮะขี่ raptor ไปก็สามารถชักปืนมายิงชักหน้าไม้มายิงหรือว่าจะวิ่งยิงก็แล้วแต่สะดวกฮะแต่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากเลยเดี๋ยวลากเข้ากับดักดีกว่าโดยการยิงสกิดฮะให้น้องเนี่ยเข้ามาที่กับดักของเรานะฮะ มาแล้วครับโดนแล้วครับไปแล้วครับ
มาแล้ว
เดี๋ยวครับมาแล้วฮะตอนนี้ไม่ต้องยิงแล้วฮะวิ่งอย่างเดียวครับห้ามโดนกัดนะฮะโดนกัดทีนึงมัน slow ด้วยมันก็ติดสถานะเลือดออกด้วยแรงด้วยฮะมีโอกาสตายได้เลย
ปิดแล้วพี่ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
โอเค
แน
เอ่
เงีย้บเลยยิง
ย สบาย สบาย
ติดติด ติดยับติดยับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนี่มันกัดโดนด้วย มันกัดโดนด้วย
โอเคครับง่ายๆแค่นี้ฮะคือพอน้องเข้ามาในกับดักก็ได้แหละฮะออกไม่ได้แล้วฮะตอนนี้เราก็ยิงฟรีได้เลยเดี๋ยวขอเก็บ raptor เก็บอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วกันฮะจะได้ไม่วุ่นวายซึ่งต้องบอกเลยว่าการ tame ตัวนี้ครับแนะนำว่าเอากระสุนแบบระดับ shocking เลยนะฮะถ้าเอากระสุนแบบลูกดอกแดงอ่ะยิงแบบกว่าจะหลับครับมันนานมากแล้วค่าหลับมันสูงครับสูงไม่พอมันลดเร็วด้วยนะฮะใช้เป็นระดับ shocking ดีกว่านะฮะมันจะช่วยลดเวลาไปได้เยอะเลย เฮ้ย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 ยังไงยังไง
อะไรวะทำไมมันสั่น
เฮ้ยเฮ้ยยังไงไง ขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม ขอดูได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยแปลกๆก็แปลกๆก็เนี่ยแปลกๆก็เนี่ย
จังหวะนี้เลยพี่ พี่ อืม พี่ไปดูหลังเลยผมรอให้เฮ้ยพี่มันหันไปหาพี่แล้วพี่ใจ เฮ้ยตอนนี้นะพี่มันติดแท็บมันติดแท็บดูได้อยู่ มาดูมัน
49,000 ถึง 73,000
โอ้ เฮ้ยแต่เลยครึ่งมาแล้ว
หัว
ไอ้ทีเดียวเลยอ่ะไอ้
แต่
แตกเลยเหี้ย ก็เห็นมันติดแถบอยู่ไม่คิดว่ามันจะหันมา
แทบมันอยู่ประมาณ10 วิมั้งโคตรน้อย
โอ้ยแตกเลยแตกเลยชุดเลย
รับ
เฮ้ยนี่หลับแล้วหลับแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยแต่พี่ใช้ไปเท่าไหร่อะ
50 กว่า
ผมใช้ไป60อ่ะ
โอ้ใช้ได้นะ
10 ดอก ก็ประมาณ ก็ไม่เกิน60อ่ะเพราะว่าบางทียิงไม่โดนอะก็50ไปปลาย
อืม
เอ๊ะทำไมมันหลับไวทำไมทีผมใช้ไป200มันไม่เห็นหลับเลยเวลน้อยกว่านี้
ปืนม่วงเกี่ยววะ
ผมก็ใช้ปืนม่วงนะ หรือว่ามันฟื้นไวเหรอหรือยังไง เออมันฟื้นไวว่ะพี่ดูดิ
อ๋อ
รถรวบรถแบบรถยาวเลยอะ
ก็สำหรับการยิงคนเดียวนะมันอาจจะยิงได้แต่มันยิงค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเพราะว่าค่าฟื้นค่าน็อกดาวน์ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นตัวไวมากดูดิฮะลดแบบวบวบเลยนะฮะเพราะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ใช้อาหารเม็ดสีเหลืองเลยซึ่งก็ทำได้ไม่ยากนะถ้าคุณมีเป็นพวกไข่ของนกยักษ์หรือเจ้าตัวเล็บยาวที่ทำคลิปไปใน ก่อนหน้านี้ฮะเวลามันออกไข่ครับมันจะเป็นไข่ที่เอาไปผสมเป็นอาหารเม็ดสีเหลืองได้นะแล้วก็ใช้พวกไฟเบอร์ Ferkle Cherry Mejoberry และ flower แล้วก็น้ำฮะส่วน Ferkle Cherry เนี่ยก็ใช้พวกเนื้อผสมกับเบอร์รี่ทั้ง4นะครับแล้วก็จะต้องมีมะนาวด้วยฮะซึ่งส่วนนี้อาจจะต้องทำสวนกันหน่อยถ้าอยากจะได้เป็นอาหารเม็ดนะหรือถ้าใครเห็นว่ามันยุ่งยากนะอาจจะเอาเนื้อน่องมาก็ได้ครับ tame ได้เหมือนกันหรือว่าเนื้อแกะแหละก็จะขึ้นได้ดีกว่าเนื้อน่องซึ่งผมใช้เป็นอาหารเม็ดเพราะว่าไม่อยากให้มันเสียเวลานะฮะมันลดเร็วมากครับค่าน็อกเอาท์ของมันนะฮะตื่นค่อนข้างจะเร็วนะฮะต้องยัดเนี่ยครับ narcotic ครับยัดไปเรื่อยๆฮะยัดรัวๆเพื่อชะลอการลดไม่ให้ตื่นขึ้นมานะฮะก็เห็นได้ว่ามันช่วยชะลอแล้วก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเพิ่มทีละนิดนะแต่ถ้ามันลดทีเนี่ยคือลดควบเลยนะฮะนี่ผมปล่อยเวลาไปนิดเดียวเอง
กินอีกเหรอ
ใช่
โหเลือดมัน 80,000เลยเหรอเนี่ยโคตรเยอะเลย
เรา คือเลือดลดไปแค่25 เปอร์
เออ แต่ค่าหิวน้อยมากแต่เลือดนี่อย่างเยอะ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าถ้าตัว tame เนี่ยถ้าเรา tame ขึ้นมาครับไอ้เจ้า 80,000 ตรงเนี้ยฮะมันจะลดลงนะครับเป็นการปรับ balance ของเกมฮะคือตัวที่เรา tame มาฮะมันจะถูกลดลง 60,300 หน่วยก็คือเมื่อ tame ปุ๊บ HP ของน้องเนี่ยมันจะไม่ใช่ 80,000 มันจะเหลือ 10,000 กว่าๆหรือเกือบเกือบ 20,000 นะฮะแล้วเวลา level up ทีครับมันจะ 0.04% ครับขึ้นมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันตอนเรา tame น้องเสร็จนะฮะตอนนี้เนี่ยน้องยังไม่กินเลยครับแต่ไอ้ค่าตื่นเนี่ยลดไปครึ่งหลอดแล้วครับคือเป็นตัวที่ตื่นเร็วมากหิวช้ามากนะเดี๋ยวเราไปลองดูอานกันครับอานเลเวลเท่าไหร่เอ่ยพิมพ์ไปกีก้า96ครับของทำอานก็ไม่ยากมากมายนะฮะกินสักคำดิเฮ้ยขึ้นแล้ว คำละ 72.9 เลยนะครับโอเคแบบนี้ใช้อาหารเม็ด2เม็ดก็น่าจะอยู่นะครับก็โอเคสำหรับผมเนี่ยเซิร์ฟที่ผมเล่นเนี่ยมันคูณไม่เยอะนะฮะบางเซิร์ฟอาจจะคูณแบบอาหารเม็ดเดียวก็อยู่เนื้อน่องอันเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่นี่คือยังเล่นพอสนุกอยู่ยังพอได้ใช้งานพวกอาหารเม็ดอยู่หรือบางเซิร์ฟอาจจะไม่คูณเลยเดิมๆเลยก็จะต้องใช้อาหารเยอะหน่อยและเนื้อน่องก็ต้องเปเยอะหน่อยเหมือนกันนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอน้องตื่นแล้วเดี๋ยวเราไปดูครับว่าคุ้มค่ากับที่เราจับมาไหมนะ
เทมแล้วเลือดมัน17,000เองนะพี่มันลด ทำไมมันลดเลือดวะ
เอ้าจาก 80,000 หรือ 17,000 ล่ะ
ใช่พี่ลองดูดิ
กรากกราก
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปนะฮะถ้าเลือดมา 80,000 ก็ถือว่าเยอะเวอร์นะก็เลยโดนปรับ nerf ปรับ balance ค่อนข้างเยอะเลยฮะสำหรับตัวกีก้านะฮะได้เลือดมา 17,000 นะครับส่วนกัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมกลับบ้านไปทำอานก่อนฮะเดี๋ยวเก็บของก่อนตรงนี้เดี๋ยวมันลกเซิร์ฟเวอร์คนอื่นเขามาจับอะไรไม่ได้ใช้งานกัน โอเคครับทำอานมาเรียบร้อยแล้วนะฮะผมแอบไปลงเลือดมานิดหน่อยด้วยนะซึ่งมันลงมาก็ขึ้นมาไม่เยอะนะฮะ stamina ก็ได้มาคือ 404.6 อันนี้เดิมๆเลยอ่ะลองลงสักหน่อยดูมันน้อยมากเลยครับแล้วก็ขึ้นมาน้อยเหมือนกันนะอ่ะ420แล้วกันอ่ะมันค่อนข้างน้อยเลยครับวิ่งนิดเดียวเลยคือเหนื่อยแล้วน้องไม่เหมาะสำหรับการวิ่งส่วน HP ครับเนี่ยฮะลงมาคือมันไม่เยอะมากมายใส่เข้าไปนี่คือขึ้นมาไม่ถึง100เลยนะครับตอนนี้เลเวล168ฮะถามว่าเยอะไหมมันไม่เยอะหรอกแต่มันก็เป็นตัวค่อนข้าง rare ไว้เจออีกทีเดี๋ยวค่อยจับนะครับส่วน damage เนี่ยผมไม่ได้อัพเลยนะฮะเดี๋ยวมาลองกัดกันดูครับเนี่ยครับ stamina คือวิ่งมาไม่กี่ก้าวครับกด shift ด้วยนะฮะกดวิ่งด้วยมันก็เลยแบบว่าลดเยอะอยู่ผมก็เลยพยายามอัพ stamina เพิ่มมาสักหน่อยแต่เหมือนว่ามันจะขึ้นมานิดเดียวนะครับ ส่วน damage ตอนกัดนี่ครับถือว่าแรงเลยนะฮะ560แบบเดิมๆไม่ได้อัพอะไรเลยและนี่ก็คือตัวแค่100กว่าๆด้วยซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเนี่ยมันจะมีตัวสูงสุดเลเวล401นะฮะตรงนี้ถือว่าขั้นแรกเองส่วนการกดคลิกขวาฮะก็จะเป็นการคำรามนะครับไม่มีผลอะไรทั้งนั้นเลยมีแค่2ท่านี้แหละฮะคลิกซ้ายกับคลิกขวาไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของ rage mode นะครับก็คือการโดนโจมตีบ่อยๆตาน้องจะเหลืองซึ่งถ้าเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ครับคือเราจะโดนสะบัดออกจากอานฮะคุมน้องไม่อยู่ครับแล้วก็ตีมั่วเลยฮะอ่ะตอนนี้ฮะผมอยากจะลองเอา stamina ให้มันแบบเยอะๆสักหน่อยเอาไว้วิ่งหรือว่ากัดได้บ่อยๆนะฮะแต่เหมือนว่าอัพก็ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่เลยไม่อัพละแนะนำฮะหากใครจะจับตัวนี้เนี่ยไปลง damage อย่างเดียวเลยพอแล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยกดแค่เดินปกตินะครับไม่ต้องกด shift นะฮะ stamina ไม่พอใช้ครับ เลขไม่สวยเลยขอ stamina สัก450แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปลง damage รัวๆครับก็ขอแค่450พอ stamina ให้มันได้วิ่งได้กัดอะไรได้บ่อยหน่อย โอเคเดี๋ยวเราไปลง damage รัวๆครับตอนนี้ก็อยู่ที่160กว่าๆนะฮะจากก่อนหน้านี้เราจับมัน140ตอนนี้160ละไปลองกัดกันดูครับว่าจะแรงแค่ไหนนะฮะ หาเหยื่อไม่เจอเลยครับจะมืดแล้วด้วยฮะอุ้ยเจอแล้วผมเจอแล้วพาราเซอร์ขอกัดทีหนึ่งขอกัดทีหนึ่ง มันมุมไม่ได้อะโยกยากอะเอ๊บ โอเค จาก560เป็น650แล้วนะครับโอเค นี่คือขึ้นมา20หน่วยแต่ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับเยอะเลยนะฮะเพราะงั้นครับแนะนำฮะว่าถ้าจะจับตัวนี้ก็ลง damage รัวๆส่วนที่เหลือช่างมันครับเลือดอัพไปก็ไม่ค่อยขึ้นนะฮะ stamina ก็อัพไปไม่คุ้มเหมือนกันเอา point ไปลง damage ดีกว่าส่วนถ้าใครอัพผิดไปแล้วลองหาตัวผู้หรือตัวเมียฮะเอามาทำลูกครับแล้วก็ไปเล่นตัวลูกใหม่ดีกว่า ผมเจอแล้วผมหาเหยื่ออยู่นานแถวนี้มันไม่ค่อยเจอเลยขออีกสักทีครับเป็น655นะฮะ damage เรียกได้ว่าเป็นตัว damage เลยแหละแต่ damage อย่างเดียวนะ HP ก็มีอยู่ประมาณ 17,000 18,000 นะฮะแทงอะไรได้ไม่มากครับถ้าเทียบกับ T-Rex T-Rex อาจจะแทงได้เยอะกว่าฮะเคยอัพ T-Rex ไปถึง 30,000 ได้แต่เจ้าตัวนี้แทงไม่ไหวแต่ damage เนี่ยแรงกว่า T-Rex เยอะฮะถ้าในระดับที่แบบว่าเลเวลพอๆกันนะ ว่าจะจบคลิปแต่จบไม่ได้เพราะว่ามันเจออีกตัวหนึ่งครับผมสร้างกับดักไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเป็นกิก้าตัว rare เลยเลเวล353ครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะผมสร้างกับดักไว้ก็เหมือนเดิมฮะแผนเดิมเลยเดี๋ยว เอา raptor ตัวเองมันติดกับดักได้ด้วยเนี่ยโธ่ งั้นคงไม่ต้องใช้เวลา raptor ฮะผมยิงจากตรงนี้ผมว่าน่าจะโดนนะฮะ
โดนปะวะอุ้ย
เฮ้ย
โดน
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 เอ้ย เอา
มันกีกะทาง
ไหน
มันตีโค้งอยู่มั้ง
มาแล้ว มาแล้วนะ งำ
มาสิวะ ปิดประเฮ้ยเฮ้ยปิดตู้ปิดประตู
ปิดตู้
มากัดกูเฉย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
ปิดปิดปิด
ปิดยัง ปิด
ยัง
ปิดแล้วปิดแล้ว
แล้ว
โอเค
โอเค
เฮ้ยอย่านะ
ออกมาฮะ
เฮ้ยมันหลุดสายมันหลุด
เอา
<laughs> ไปแล้ว
<laughs>
<laughs> วง
ไป
จับไว้จับไว้
แตก
ไหน
บ๊อบกู
เฮ้ย
บ๊อบ
ตาย
บ๊อบไอ้บ๊อบตาย
บ๊อบตายแล้ว มันเล็ก มันเตี้ยไป
มันทางเนินมันทางเนินไง
มันทางเนินพี่ทางเนิน
โอเคเราเปลี่ยนแผนใหม่นะฮะก็มาวางด้านบนแทนครับเมื่อกี้มันเนินล่างนะอันนี้คือเนินบนคือถ้าน้องไหลไปทางเนินล่างเนี่ยมันติดประตูอ่ะมันน่าจะไม่ไหลนะครับไม่น่าจะหลุดฮะลองดูกันครับ
เอา raptor ไหมพี่
ไม่อะไรมันอยู่ใกล้ โง่
ไม่ติดอ่ะ
ติดประตู
พยายามกัด อุ้ยไม่กัดโดนด้วยเหรอ
มันเอ้า
เอ้ากูแตกแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นเขาขึ้นยาก
<laughs> เฮ้ยลอยไวเบิ้ล
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้เหี้ยแม่งกัดทะลุได้เฉยเลยไม่คิดจะกัดได้ เฮ้ย
จ่าไว้จ่าไว้
จับไป
ติดปะติดปะ
ไม่
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ทัน
ไม่ทันพี่มัน
จ่าไว้จ่าไว้
พี่วางกับดักหมีแล้วปะ
วางแล้ว แต่ประตูอ่ะไม่
ผมไม่เห็น อ๋อ
เห็นปะเดี๋ยวกูต้องวางประตูที่หลังดีกว่าอย่างงี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวผมรอดมาไม่รู้จะได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่มันติดประตูมันติดประตู
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้า
เข้าปะ
ไม่เข้าไม่เข้า
แล้ว
ยัง
ไม่เข้า
ปิดประตูอยู่ ไอ้ต้องหันหน้าด้วยนะ ผมจะล่อมันลงข้างล่าง
ลาก
เฮ้ยไม่ตาย
จ่าไว้จ่า
มุมเขาแม่งแบบเหี้ยมากอะ
ไอ้
เฮ้ยผมจะล่อมันลงไปข้างล่างเลย
ตัวที่3ครับตอนนี้ล่อลงมาข้างล่างแล้วนะฮะมันก็ติดอยู่ในป่าเอ้ยติดเหรอ
อืมไม่
ติดจริงเปล่า โนนโนนโนน
ติดติดเลยพี่มันกัดพยายามกัดอะไรอยู่ไม่รู้ วางเอ้ยมันพยายามกัดไอ้ตัวนี้อยู่ข้างหลังมัน กัดกับอะไรอยู่
แรปเตอร์
ไอ้ตัวนั้นนะพี่สามเขาอะ
ไม่ใช่หมายถึงแรปเตอร์เนี่ยกัดนกข้างหลังอยู่นะ
อ๋อเหรอ วางได้พี่แต่ ไอ้ตัวนี้เหมือนมันบล็อกไว้อยู่อะ
งานดีนะเนี่ย
ไอ้สามเขาเฮ้ยเฮ้ยพี่สาย
ไม่แน็กไม่แน็กแน็กแน็ก
ว้า เอาอ๋อมันหันไปกัดไดโนเสาร์มันหันไปกัดไดโนเสาร์เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหาย
ยังติดอยู่ยังติด
ไม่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 อย่า ไอ้เหี้ยนกที่บ้านหมดเลยเนี่ย
ตายกัน มีมันออกมาแล้วพี่
ไอ้
กูพาอีลูไปก่อนแล้วกันนะ
โดดมังงาบ
ไปโง่ๆเลย
อ้าวทีอย่างนี้ละออกหาดไป ไอ้โง่นเลย
มันไม่ตามด้วยพี่ไต่
จริงเหรอ
อืมมันไม่ตามเลยมันสนใจไอ้ตัวเล็กอะ
บ้านใครเนี่ย
ที่เราไปใกล้กว่านี้ ถ้ามันงับค้างเดี๋ยวผมแช่แข็งให้
ตามปะวะไปไหนแล้ววะ
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามเมินเลย
เฉ
ไปแดกแรปเตอร์แดกไอ้ตัวเล็กต่ออีก
ย
ต้องวางอยู่หาดแล้วเหรอพี่ถ้าเป็นเนี้ยไอ้เฮียนี่แม่ง
โอเคโอเคคุยเก็บก่อนแป๊บ
คือแบบแม็กแม็กมา
ไออาเจนคีบตัวเล็กอะ
เฮ้ยแน็ก
เฮ้ย เฮ้ย มึงไปเข้าทางนู้นดิวะไอ้โง่เฮ้ย
มึงวิ่งมึงวิ่ง ปานาก้ามึงอะ
มันไม่กาดพี่มันมั่วไอ้
ไอ้แน็ก
มันไม่กัดเฉยเลยอะไรของมันวะ
เอ้า
อะไรมันเอ๋อปะเนี่ยเฮ้ยพี่ไต่พี่ไต่พี่ไต่
มาแล้ว เอ้าไม่เข้าแล้ว
มันเอ๋อเอ๋ออ่ะ
เข้านี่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 
ฉลาดจัด
เข้านี่
เฮ้ย มันต้องล่อมันไปแบบ
มันเป็นเพราะหินหรือเปล่าวะ
เออมันต้องล่อมันตีมาไกลๆก่อนอ่ะ เราเปลี่ยนประตูไหมพี่เปลี่ยนทางไหมไอ้เหี้ยแม่งชอบไปวนทางนั้นจัง
มันเป็นยังไงฮะ มันติดบ้างงั้น ติดจริงเปล่า ติดจริงเปล่า อย่ามาหลอกกัน
ติดไม่จริง
มันเดินข้างหน้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้อง นัก ไปปิดข้างหลังมันหน่อยดิ
อะไรพี่
อันเนี้ยเดี๋ยว
ปิดข้างหลังใช่อะไรปิด
ยกประตูใหญ่เนี่ยไปปิดแล้วก็ประตูปิดข้างหลังได้ไหม
ได้ได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันหันละ
ยังติดอยู่เลยพี่
เอาแบบนิดเดียวอ่ะไม่ต้องเยอะเอาแค่ปิดประตูได้อันนี้หันมานี่หันมานี่
ปิดปิดเออ
ได้ไหมเออนั่นต้องอย่างนั้นล่ะ
ใช่แล้ว
โอเคเคลียร์
ได้ไม่ได้ไม่รู้ว่ายิงไปก่อนตอนนี้
ได้น่าจะได้อ่ะ
เออ หยิบเบฮิมอสที่ไม่ใช้อ่ะไปวางแปะไว้ตรงหินเนี่ย
อืม
ข้างหน้าเหรอ
เดี๋ยวผมไปแปะให้ก็ได้พี่มันหันมองแต่พี่นะ ติดใจอะไรพี่ปะเนี่ย น่ะน่ะน่ะมันมองแต่พี่นะ
โอเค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  อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
เฮ้ย
เดี๋ยวไปจอดใน ไอ้นี่
ไอ้แข็งสักทีดิมาตะกร้าแข็งทีดิแล้วเดี๋ยวไปปิด
มาตาก้าอยู่โน่นพี่ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่ไปปิดให้แกแข็งหน่อย
พร้อมเองพี่จะได้แช่
พร้อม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 
แช่ละดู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 มันแช่แป๊บเดียว เฮ้ย
ได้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 อยู่ได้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 อยู่
อ่ะมันตามผมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เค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 
ขาไม่
ยิงนะ
โอเค โอเคครับในที่สุดก็จับกีก้าตัวนี้ได้สักทีนะฮะอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าน้องไม่ค่อยตามมาครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะตัวแรหรือเปล่าเหมือนว่าตัวแรในเซิร์ฟที่ผมเล่นเนี่ยมันจะกวนๆหน่อยให้อารมณ์เหมือนอัลฟาฮะตามก็ไม่ค่อยตามจะคีบก็ไม่ได้นะเวลาเจอตัวแรเล็กๆนะครับก็คือจะลำบากหน่อยๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูกันครับว่าจับออกมาแล้วจะเป็นยังไง
เฮ้ยหันไม่พอไม่ใช่
สองนายครับสองนาย
กลมๆทางเข้าช่องแคบ
140,000
เฮ้ยเฮ้ยหาแล้วหาเฮ้ย ได้ปะเนี่ยไม่ได้นะ เห็นขามันก้าวข้ามออกมาได้
เดินมาเดินมาโอ้โห
เฮ้ยหลับเหรอเฮ้ยหลับเหรอเฮ้ยหลับเหรอ
เฮ้ยหลับแล้วหลับแล้ว
โอ้ยในที่สุด สำหรับตัวนี้ฮะค่าหลับค่อนข้างเยอะเลยครับยิงก็คือ 220,000 นะฮะและค่าหลับดูครับคือลดโคตรเร็วเลยนะฮะและอาหารเม็ดให้ไป8เม็ดนะตอนนี้กินไปเม็ดหนึ่งละขึ้นมา 26% นะครับ4เม็ดน่าเอาอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นเนื้อน่องผมว่าโอ้โหกว่าจะกินกว่าจะอะไรถ้าไม่มี narcotic นี่คือค่าหลับน่าจะหวบเลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ให้มันเหลือสัก3เม็ดพอ โอเคครับตื่นแล้วฮะเลเวลที่ได้มาก็คือ529นะครับผมมีอ่านอยู่ก็อ่านจากตัวที่แล้วนั่นแหละเดี๋ยวหยิบมาใส่ตัวนี้และลองตีกันดูนะครับอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ เลือดเหลือ 19,000 นะฮะอย่างที่บอกไปมันโดนลดไป stamina ก็ยัง400อยู่นะครับแต่ melee damage นี่คือโอ้โห 400% เลยครับเริ่มต้นมา 400% เนื่องจากเป็นตัวเลเวลสูงนะเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่ากัดเท่าไหร่โอ้โหหมอกลงมองอะไรแทบไม่เห็น เอ้ยกัด 1,600 ครับอีกหนึ่งแต้มที่ 1,600 แล้วนะฮะค่อนข้างแรงเลยนะฮะคุ้มค่าการที่จับมามากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากๆตายไปหลายตัวมีไดโนเสาร์บางตัวที่พกมาตายไปด้วยนะครับของเพื่อนผมพกไวเวิร์นมาก็ตายไปหนึ่งเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ได้กิก้า 1,600 มานะฮะกัดที 1,600 ซึ่งก็เหมือนเดิมเนาะ stamina up ไม่ค่อยขึ้นเลือด up ไม่ค่อยขึ้นเดี๋ยวเราอาจจะไปลง damage รัวๆแต่ถ้าใครสงสัยเดี๋ยวผมอาจจะลอง up ให้สักหนึ่งแต้มให้กับเลือดแล้วกันนะฮะเลือดมัน 19,000 ถ้ามันกดทีไป 20,000 ก็โอเคเดี๋ยวลองดู ปุ๊บ <laughs> ได้มา7หน่วย อย่าไป up มันลงแต่ damage พอฮะที่เหลือช่างมันครับเวลาวิ่งก็คือไม่ต้องวิ่งนะเน้นๆเป็นเดินธรรมดาพอมันจะไม่เสีย stamina เยอะนะครับตอนนี้ up มาแล้วฮะเดี๋ยวลองกัดหน่อยฮะเป็นไทรเซราทอปครับ 1,617 ฮะขึ้นมานิดหน่อยไม่แน่ใจว่าโดนลด damage จากตัวมันหรือเปล่าถ้าไปกัดบริเวณหัวอาจจะโดนลด damage เดี๋ยวลองหาตัวใหม่ 1,667 นะครับเมื่อกี้น่าจะโดนลด damage จากการกัดไทรเซราทอปไปฮะบริเวณหัวซึ่งก็ยังเรียกได้ว่าเยอะอยู่ดีฮะอันนี้คือเพิ่งต้นๆเองนะเดี๋ยวผม up แต่ damage รัวๆแล้วเดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะกัดเท่าไหร่นะฮะ ผมมีอยู่12แต้มครับเดี๋ยวไปลง damage รัวๆนะฮะ457แล้วครับ เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนนี่ปะแมงดาแมงดาอุ้ย 1,800 ครับโอ้โหดูดิฮะคุ้มค่าการที่จับมานะแม้ว่าจับเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าเราได้ครบตัวผู้ตัวเมียฮะเพาะพันธุ์นี่สบายเลย damage ได้เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามีค่า imprint ตัวผู้ตัวเมียเหมือนว่าจะได้ buff อีกนะฮะเวลายืนใกล้ๆกันนะครับสุดยอดฮะสมกับการที่เป็นบอส map นะฮะ <laughs> ง่ำหน่อยแล้ว1,831 นะครับ ไม่เพียงพอ อัพเข้าไป อัพเข้าไปขึ้น500นะยังไม่ถึง474เหยื่อแถวนี้มีอยู่ตัวหนึ่งนี่ไงทางขวานี่ไงและหน้าที่สำหรับกิก้านะฮะส่วนมากนี่ก็เอาไว้เฝ้าบ้าน <laughs> เอาไว้ล่าตัวพวกไททันพวกอัลฟาฮะค่อนข้างที่จะดีเลยไม่ค่อยเอาไปลงบอสนะเพราะว่าถ้าเอาไปลงบอสเนี่ยเลือดน้องมันไม่ได้เยอะนะโดนตีไม่กี่ทีตายมักจะเอาเป็นตัว damage ที่ไม่ต้องเดินเยอะไม่ต้องใช้ stamina เยอะและไม่ต้องใช้เลือดเยอะมากกว่าฮะต้องการ boost damage ก็เอาตัวนี้แหละฮะไป boost หรือถ้าต้องการหาเนื้อฮะตัวนี้ก็หาเนื้อได้ดีเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ครับจากไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะกับ Ark Survival นะครับขอบคุณทุกท่านฮะที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ